เอาละครับคุณผู้ชมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Armor Channel อีกเช่นเคยเนาะวันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับศึกวอลกิลนะครับวันนี้ก็รับบทเป็นนักข่าวจำเป็นนะฮะบอกเลยว่าลูกทีมผมเนี่ยไม่มีใคร on แม้แต่คนเดียวเลยนะครับต้องมาอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายนะครับอ่าเดี๋ยวนี้นะครับจะยอมเป็นนักข่าวจำเป็นนะครับบอกเลยว่าวันนี้คือศึกล่อตีนอย่างชัดเจนเลยนะครับ ดูจากสมาพันธ์ผมแล้วนะครับผมมาคนเดียวนะเดี๋ยววันนี้จะมาล่อตีนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูครับว่าเขาจะวอลกิลกันนะดุเดือดแค่ไหนนะครับเผ็ดมันร้อนแรงแค่ไหนเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับผมจะไปเก็บบรรยากาศนะครับในศึกวอลกิลเนาะเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าในปราสาทเนี่ย เขาจะกระทืบกันมันสักแค่ไหนนะครับเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยกระตุก <laughs> มันไม่ได้กระตุกหรอกมันมันชอบ bug แบบเนี้ยคุณผู้ชมใครเคยเป็นบ้างเวลาที่ผมจะตีไอ้สิ่งก่อสร้างอะไรประมาณเนี้ยมันชอบแบบกระตุกแบบนี้เว้ยเวลาเรากด auto อะ ไป ตอนนี้ก็ทำลายประตูปราสาทนะครับเดี๋ยวรอเข้าไปอ่ารับ ช็อตเด็ดภาพเด็ดอยู่ในปราสาทนะรอดูว่ามันจะ สุดจัดประหลัดบอกแค่ไหนนะมันจะเผ็ดมันแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเข้าไปรับชมกันเลยนะฮะ บอกเลยว่าตอนนี้อ่าเท่าที่ผมสังเกตนะนักรบผู้กล้านะมาเยอะกันจัดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของข้ามเซิร์ฟเนาะอ่าอย่างเช่นพรรคก้าวไกลนะครับตอนนี้เขาก็มากันนะครับ <laughs> ผมว่าเป็น มันเป็นศึก guild war หรือมันเป็นพรรคการเมืองวะเนี่ยเออมันมีก้าวไกลมาด้วยเว้ยสมพันธ์ก้าวไกลอ่ะ มีแลนด์สไลด์ป่ะเออเข้ามาตีกันเลยเนี่ย <laughs> นะตอนนี้ก็เข้ามาในสู่บรรยากาศแล้วนะครับผมก็อาจจะ fight เขาไม่ได้นะเพราะว่าผมมาคนเดียวนะครับ อาจจะรับ damage ได้ไม่มากนะครับเฮ้ยคนนี้มาเล่าเฮ้ย <laughs> อย่าเพิ่งตีนักข่าวดิวะอย่าเพิ่งตีนักข่าวดิเออผมมาเก็บบรรยากาศนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้บอกเพื่อนเลยนะครับเขาอยู่อ่าสมาพันธ์นะครับนักรบผู้กล้าน้องอย่างไซตามะเองนะครับแล้วก็แบ็คนะครับ อ่า อย่างตอนนี้ผมก็อ่าเคยคุยกันเนาะในคลิปก่อนเขาก็เคยเข้ามาช่วยเราทำ quest ต่างๆนะครับอย่างอ่าแบ็คโคเวอร์นะฮะแล้วก็ในส่วนของไซตามะเองนะฮะ ไป เฮ้ยมะอย่านะเว้ยเฮ้ยใจเย็นนะ เออใจเย็นหน่อยเออเราก็พยายามแบบเฮ้ยวิ่งล็อกแลกไปนะฮะคุณผู้ชมเออหาแบบช่องทางหลบตีอะไรประมาณนี้ผมพยายามเก็บบรรยากาศให้ได้มากที่สุดเว้ยคุณผู้ชมจังหวะนี้นักรบผู้กล้าน่าจะพยายามกำลังเหยียบแทนอยู่นะฮะผมขอเหยียบนิดนึงนะผมขอเหยียบนิดนึงปวดนิดนึงเว้ย <laughs> ผมขอปวดนิดนึงไม่สู้อะแต่แต่ว่าเหยียบเหยียบขอบวงแล้วออกเว้ย <laughs> อะไรประมาณนี้ไป เดี๋ยวรอเอาพรรคอื่นเขาเข้ามาก่อนนะเฮ้ยไม่ใช่พรรคดิวะเออ สมาพันธ์อะไรประมาณนี้เออจะมาพงมาพักอะไรการมงการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ได้เออใช่ไหมคุณผู้ชมเฮ้ยจังหวะนี้โดนไฟอยู่ว่ะเอ้ยไม่น่ารอดแล้วผมเรียบร้อยดี <laughs> เดี๋ยวเราเกิดมาใหม่ครับคุณผู้ชม ไป ตัวนี้ไม่สามารถเกิดมาได้เลยอ่ะเดี๋ยวจังหวะนี้ผมไปเกิดอยู่ฐานใหม่แล้วจังหวะนี้เข้ามาอีกครั้งครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขากำลังกระทืบกันมันแค่ไหนครับเฮ้ยจังหวะนี้เฮ้ยไม่นะเฮ้ยนักข่าวเว้ยนักข่าวนักข่าวเฮ้ยโอ้โหตีแม่งแป๊บเดียวให้เกาะเหลืองหมดเลยเหรอวะเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น เอ้ยใจเย็นดิวะโอ้โหขอบฟ้ามาเต็มขอบฟ้ามาเต็มใจเย็นใจเย็นเห็นไหมเนี่ยไม่ลงเสือเลยเนี่ยนักข่าวเว้ยนักข่าวเออจะมาตีเราได้ไงวะเออ ตัวนี้ก็มาเก็บภาพเก็บช็อตให้ดูนะเออวันนี้แม่งกระทืบนักข่าวใหญ่เลยผมนี่แม่งเก็บกล้องไม่ทันเลยคุณผู้ชมเลนตกหายไปไหนเราไม่รู้เนี่ยพยายามยืนขอบเขาหาช่องทางครับล็อกแรกครับตรงเนี้ยจังหวะนี้โอ้โหใครล้มไปก็ไม่รู้บอกให้ล็อกแรกล็อกแรกเฮ้ยไอ โอ้โหห้าวจัดแต่ผมนี่อยากลงกระทืบไปนี่จังเลย <laughs> เดี๋ยวมันตีไม่ได้คุณผู้ชมเรานักข่าวเว้ยเราต้องมาเก็บบรรยากาศใช่ไหมจะมาลงตีกันอะไรกันประมาณนี้ไม่ได้เออคุณผู้ชม ผมมาเก็บบรรยากาศเว้ย ต่อให้ผมลงตีนะเชื่อนี่ว่าผมลงตีหนึ่งตัวมันจะต้องรุมกระทืบผมแน่เลยอะไรประมาณนี้เออ <laughs> มันมันจำเป็นที่ว่าเฮ้ยเราตีใครไม่ได้เว้ยแต่ว่าถ้ามีช็อตตีเดี๋ยวผมจะตีให้ดูนะเดี๋ยวล่อล่อแม่งเข้ามุมก่อนหนึ่งหนึ่งอะพอไหวแต่พอแม่งรุม <laughs> ไม่ไหวแป๊บเดียวแม่งเกาะเหลืองหมดเว้ยคุณผู้ชมเออ มาจังหวะนี้ก็เก็บบรรยากาศครับตัวนี้ก็อาจจะยังไม่มีใครกล้าเข้ามา fight กับพัด เฮ้ยไม่ได้พัดดิวะเออสมพันธ์เออนักรบผู้กล้านะครับกำลังครองปราสาทอยู่เนาะไอ้นี่อะไรอะ ยืนนิ่งเลยอ่ะ อ่ะเราจะไม่ตีเขานะครับเอาเราจะมาเก็บบรรยากาศเว้ยยืนถ้าเขายืนนิ่งเดี๋ยวปล่อยเขาให้อ่า ไอ้สมพันธ์อ่าหัวกิวเขาเก็บไปเนาะอืมให้เจ้าบ้านเขาก็ทื่อไปนะฮะส่วนเราก็มาเก็บบรรยากาศครับว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวรอรอรอคนจะเยอะก่อนนะ ตอนนี้รู้สึกว่าไฟยังไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะจังหวะนี้ยังไม่ค่อยมีไฟนะจังหวะนี้น่าจะอ่าไฟกันอยู่กลางปราสาทกลางแท่นนะจังหวะนี้เฮ้ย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 โดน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 เออออกมาก่อนออกมาก่อนโอ้ยไม่กอดแม่งผมโคตรระทึกเลย เขาจะโดนส้นตีนตอนไหนนะคุณผู้ชมเออ เวลาเข้าไปนี่ผมแม่งยืนเกาะทางวาร์ปเลยเว้ยทางประตูอ่ะคือแบบ รอออกหนีจากปราสาทเฮ้ยเข้ามาแม่งโคตรแม่นนี่เข้ามาอย่างนี้พระเจ้านะขอแจมหน่อยขอแจมหน่อยจังหวะนี้นิดนึงนิดนึงนิดนึงนะข่าวเก็บกล้องไม่สนนะกูเก็บกล้องกูกระทืบอย่างเดียวตอนเนี้ยเออออกมาออกมา <laughs> นี่มันล่วงแล้วที่จังหวะนี้มันมาเยอะมาเยอะ มันมาเยอะแล้วเว้ยถอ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 ยโอ้โหไหนตันไหนตันไหนตันโอ้โหพระเจ้า โอ้โหบับบับบับเลยออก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 เลยนิดเดียวโอ้ยไม่กอดเกือบตายเหลือเกาะเหลือน้อยเดียวพระเจ้านะครับ บอกเลยว่าไนท์หนึ่งตัวนี่ใบเราก็แทบยืนเฉยแล้วนะถ้าว่ามีสองตัวบอกเลยว่าทำอะไรไม่ได้นะครับบอกเลยว่ากระดิกไม่ได้เลยทีเดียวนะครับบอกว่าสองตัวนี้ผัดกันใบนี่ผมยืนเป็นกระสอบทรายให้แม่งกระทืบเลยนะ ไปจังหวะนี้เดี๋ยวเราเข้าไปชมในปราสาทอีกครั้งนะครับเดี๋ยวรอคนเข้าไปเยอะก่อนนะครับเราจะไปเก็บบรรยากาศกันนะครับนักข่าวคุยตัวนี้โล่งว่ะแต่เลือดผมก็โล่งเหมือนกันนะคุณผู้ชมจังหวะนี้จังหวะนี้โอ้โหโอ้โหโดน damage ผมวิ่งโดนจะเฉียด damage จังหวะนี้กำลังใส่กันอย่างเมามันนะครับนักรบผู้กล้านะครับโอ้โหไซตามะไม่กระทืบใหญ่เลยว่ะโอ้โหไหนโคตรเถื่อน นะครับอ่าในส่วนของ Knight นะแม่งโคตรเถื่อนนะผมบอกเลยว่า guild war แม่งกดใบนะถ้าโดน Knight ลุมสองตัวสามตัวดีบอกว่าโอ้ยวาบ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 ไอ้เชี่ย ไอ้ใครวะเนี่ยไอ้แบ็คมาวะ เฮ้ยใครวะเออแม่งยิงนักข่าวใหญ่เลยเฮ้แม่ง ก็บอกว่ายังไม่ได้ลงมาเลยเออ จีเสืออยู่เนี่ยนักข่าวไม่เก็บบรรยากาศจะกระทืบนักข่าวได้ไงครับเนี่ยเอออะไรกันครับเออ เฮ้ยอยากกระทืบนักข่าวนะเว้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นนักข่าวแล้วมาเลยตรงนี้เขากำลังกระทืบกันอย่างเมามันโอ้โหพระเจ้านะครับตรงนี้มีขวดมีมีดอะไรเสียบกันหมดนะตรงวันนี้ไอ้นี่ยืนเฉยครับแบบชิวๆนะโอ้โหพระเจ้านะ เฮ้ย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 มีช่องไหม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 ไม่น่ารอดนะผมเนี่ยไม่น่ารอดล็อกแรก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 เฮ้ยมันดุมเฮ้ย โอ้โหเรียบร้อยไปอีกหนึ่งไฟแล้วนะครับโอ้โหพระเจ้านะครับบอกว่าเป็นนักข่าวนะครับมาถ่ายรูปนะครับมาถ่ายภาพถ่ายบรรยากาศนะครับพวกท่านนะ เฮ้ยจังหวะนี้นักข่าวขอหน่อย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 ขอต้องมุมหน่อยขอต้องมุมหน่อย นักข่าวไม่ไหวแล้วแม่งกระทืบนักข่าวไปสองชีวิตแล้วนักข่าวนักข่าวไม่ไหวแล้วเฮ้ย เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกไอ้พวกไอ้ม้าก่อน <laughs> เฮ้ยมามาเก็บบรรยากาศเว้ยผมมาถ่ายทอดสดมาเว้ยนักข่าวนะเว้ยเออจะมากระทืบนักข่าวได้ยังไงครับคือจังหวะนี้จังหวะนี้หนึ่งหนึ่งได้หนึ่งหนึ่งได้หนึ่งหนึ่งได้มีใครมาไหมทำมาผมออกนะถ้ามีคนมาผมออกนะมีไหมมีไหมมีไหม <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมามามาถอยถอยถอย ไหนมาแล้วใบแล้วเฮ้ยปล่อยมันตีกันปล่อยมันตีกันเฮ้ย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  เฮ้ยมา <laughs> ไอไอไอมะปะวะ เฮ้ยเฮ้ยพักไหนวะเนี่ย โอ้โหแต่มาคันเออพวกนักรบผู้กล้านี่ว่ะ เดี๋ยวรอดูเฮ้ยไหนมานี่ไม่ไหวนะเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเป็นเมย์เป็นอะไรเราเรารอดอยู่เว้ยเราเราไอยอมรับว่าเราเหนียวอยู่เออไอเรามันก็เหนียวอยู่แหละแต่ว่าถ้าโดนใบอ่ะไม่ไหวเว้ยมัน มันแบบเดินหนืดหนืดนวงๆแล้วโดนสตันเว้ยมันเดินไม่ออกว่ะถ้าโดนสองตัวนี้บอกเลยว่าจอด เดี๋ยวเข้าไปเก็บอ่าบรรยากาศอีกครั้งนะครับเดี๋ยวรอรอรอไฟก่อน รอคนก่อนสมาชิกทำไมมันยังไม่นัวเลยวะอะไรประมาณนี้ไง อารมณ์แบบว่าเข้าไปแล้วเราเป็นเป้าเฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้โล่งว่ะโล่ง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 กับบ้าแล้วจังหวะนี้โอ้โห my god วิ่งผ่าวงไปครับโอ้โหหายไปเกือบหมดหลอดนะครับหลอดเหลืองพระเจ้าวิ่งตามตูดผมมาได้ไงเนี่ยเฮ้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 ย warp ดิวะรอเลยโอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยืนยืนยืนไปแท่นยืนไปแท่น เฮ้ยเฮ้ยยืนหน้าประตูเลยรอ warp เอ้ยเอ้ยดูมันซัดกันเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันสู้กับสมาพันธ์ไหนวะเซิร์ฟห้าสิบนี่หว่าเออเซิร์ฟห้าสิบนี่หว่าเฮ้ยเฮ้ยไอ้มะปะวะไอ้เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยพวกเมย์นี่หว่าไอ้มะมาแล้วไอ้มะมาแล้ว นะเอออย่างไอ้ไซตามะเองนะครับอ่าทีมอ่านักรบผู้กล้าเซิร์ฟสิบหกนะครับก็อ่าเล่นเป็นอ่าฮีโร่ Knight นะฮะอาชีพ Knight เนาะนักดาบนะฮะ บอกเลยว่าอยู่ระดับ top ๆนะเราโดนตีนี่บอกเลยว่าติดใบแน่นะครับยืนโง่ๆฮะ เดี๋ยวผมต้องพิมพ์พิมพ์ไปบอกเขาก่อนเออมาถ่ายทอดสดครับเออคุณผู้ชมนะครับ อย่ากระทืบนักข่าวครับเนาะ เออเข้าไปนี่แบบนักข่าวนี่เก็บกล้องไม่ทันเลยครับเรียนแตกไปหลายรอบแล้วครับเออใจเย็นหน่อยครับไปรุ่นนะ อารมณ์เหมือนงานวัดแล้วแม่งตีกัน <laughs> มาเลยครับวงแดงมันวิ่งหาเราแล้วเว้ยมันวิ่งหาแล้วเว้ยเออโอ้โห my god ไอไอตัวไอเยอะๆแบบนี้ไอนี่ก็ top เซิร์ฟเหมือนกันนะคุณผู้ชมอันนี้น่าจะประมาณ top สองอะของเซิร์ฟผมนะเออ โอ้ my god นะครับแม่งกระทืบใหญ่เลยนะบอกเลยว่าไหนแม่งโดนสองตัวไม่โคตรไหวนะครับตีนักข่าวทำไมครับ <laughs> เดี๋ยวผมต้องพิมพ์หายมาร์กแล้วนะเออแบ็คโคเวอร์พิมพ์มาแล้วเออ <laughs> ก็บอกว่าทำไมเราไม่ไปอยู่กิวเขาอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าเราเราก็จะไปกิวเขาแหละแต่ว่าผมเองยังไม่พร้อมไปไงเพราะว่าผมติดธุระนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยเออมันยังย้ายสมพันธ์ไม่ได้เว้ยอ่ะถ้าจะย้ายไปอ่ะคือต้องเอาคนของกิวผมไปด้วยประมาณนี้ไงจะไปแต่ตัวเองก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราอ่ะ เออเป็นคนดีไงประมาณนี้เออจะทิ้งคนอื่นไปก็ไม่ได้นะครับถ้าไปก็ต้องไปด้วยกันอะไรประมาณนั้นนะฮะอ่ะจังหวะนี้เกาะประตูไปครับจังหวะนี้หลอดเหลืองโอ้โหหลอดเหลืองปิ่มมากหลอดเขียวนี่แบบแทบจะหมดเลยนะฮะจังหวะนี้บอกเลยว่ามันไม่ยั้งตีนเลยครับมันไม่ยั้งมือเลยไอ้มะเออ เออทั้งดูคลิปนี้อยู่นะไอ้มะ <laughs> ไอ้แบ็คอีกคนหนึ่งนะไอ้แบ็คโคเวอร์อ่ะเออแม่งนวดไม่พักเลยอะ โอ้ my god แม่งโคตรระทึกนะการเข้าไปแต่ละครั้งของผมนะแม่งโคตรลุ้นว่าจะวาร์ปอยู่ไปวงตีนโอ้โหหน้าประตูเลยครับ หน้าประตูเลยครับกูจะวาร์ปยังไงเนี่ยเลือดโคตรปิ่มเลยไอ้ไอ้นี่มึงห้าวเหรอกูเลือดน้อยมึงอาร์ดี้มึงมาดี้มาดิครับโอ้โหจังหวะนี้มาดีครับเลือดน้อยแต่ร้อยลีลาเลยครับมาดี้ยกเอวครับหลบแบบดิจิตอลนะครับบอกเลยว่าเกาะเหลืองผมเยอะนะครับถ้ามีคนมากูรีบไปนะครับจะมีใครมาไหมจะมีใครมาไหมเรียบร้อยนะครับนักข่าวไม่ไหวแล้วนะครับมันตีนักข่าวหลายรอบเลยครับ เออ เห็นคนอ่อนนี่บอกเลยว่าลูกป่านะครับผมนี่เก่งจัดๆเลยนะครับคนท้องคนชรานะครับลูก ลูกเล็กเด็กแดงนะครับบอกเลยว่ากระทืบไม่มียั้งนะฮะอ่าแต่อย่าเป็นผู้ใหญ่มานะครับวัยรุ่นแบบนี้ไม่ไหวนะครับบอกเลยว่าจมตีนนะฮะอ่า เดี๋ยวรอพิมพ์กวนอ่าทีมงานก่อนนะฮะ <laughs> พาขาไม่ไหวผมแม่งโคตรหลุนตีนโอ้โหเข้ามาแม่งโคตรแม่นเลยว่ะเข้ามาแม่งโดนดาบเลยโอ้พระเจ้า โอ้ my god นะครับเหลือเลือดเหลือหนึ่งแสนพระเจ้าเกาะเหลืองยังพอไหวอยู่อ่ะเออดูเขาไฟกันดูเขาไฟกันโอ้โหพระเจ้านวลจัดประหลัดบอกแล้วไหนมาทำหาอะไรตรงนี้ไหนมึงมาทำอะไรตรงนี้เออ ผมแม่งโคตรกลัวไนตันเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวมันหน่วงเราไปเอ้ยเฮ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 ้ยโดนโดนไอ้เอ้ยมึงใจเย็นดิวะเอ้ยไอ้นี่มึงใจเย็นดิ เฮ้ย เออ แหมสมพันธ์อื่นนี้แบบอยู่ข้างนอกเต็มแลบไอ้นะนะสมพันธ์ก้าวไกลนะเออ เออเดี๋ยวพิมพ์กวนปาทาเขาก่อนนะเออตีนนักข่าวได้ไงเว้ย เออ มาเก็บภาพนะเว้ยนักข่าวนี้แบบ ไม่ได้มาทะเลาะกับใครนะมาเก็บภาพนะครับมาเก็บภาพโอ้โหมันใส่กันแล้วมันใส่แล้วมันใส่แล้วเดี๋ยวรอมามุมกระทืบแม่งเดี๋ยวกูรอมามุมกระทืบแม่งเดี๋ยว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 นะโอ้โหวงมาแล้วมาแล้ววงแดงอลามตาแสบตาโอ้โหจุใจเฮียวงโคตรใหญ่ ดูมันตีกันดูมันตีกันเอาเฮ้ยใจเย็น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 เพื่อนใจเย็นเกาะหน้าประตูเกาะหน้าประตูอะมึงมากูออกอะมึงมากูออก เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นดูมันตีกันโอ้โหดูมันตีกันเฮ้ยนักข่าวนะครับนักข่าวไม่ได้ลงกระทืบใครเลยครับใจเย็นครับวัยรุ่นนะครับ ใจเย็นนะใจเย็นนะนักข่าวไม่ได้มีปัญหาใครเลยนะผมไม่เก็บภาพนะครับนะเรายังไม่ได้ลงเสือเลยนะครับเออใจเย็นดีว่าโอ้โหแบตก็จะหมดครับไม่รุ่นไม่กอดนะครับ อ่ะจังหวะนี้แม่งดูใส่กันครับคุณผู้ชมโอ้โหนัวจัดนัวก๊อตนะครับบอกเลยว่าโอ้โหพระเจ้านะตีกันโคตรจะนานนะเฮ้ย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 ไอ้มะไอ้มะมึงไอ้มะโอ้โหโอ้โหโอ้โหมาครบเลยมะไอ้มะไอ้มะใจเย็นไอ้แบ็คด้วยโอ้โหพระเจ้าไอ้มะไอ้แบ็ค เออมึงดูคลิปนี้มึงโอ้โหใจเย็นดิวะเออนักข่าวนะเว้ย ยังไม่ได้ลงมาก็ตีใครเลยผมไม่ไม่ไม่ได้มีปัญหากับใครเลยเว้ยเออไอ้ม้านี่มันกระทืบใหญ่เลยว่ะเฮ้ย ไอ้ม้าตันไอ้แบ็ค จ่าย damage โอ้โหมึงโคตรทีมเวิร์กนะครับกระทืบนักข่าวครับใจเย็นครับวัยรุ่นนะฮะ ไปตอนนี้ไปเก็บภาพดีๆกันอีกอีกครั้งนะแต่วันนี้ก้าวไกลเขาก็ไม่เข้ามาแล้วนะครับจังหวะนี้ก็จะจะมีแค่นักรบผู้กล้ากับอ่า สมพันธ์อื่นนะครับอีกเล็กน้อยเนาะก็คือแบบว่าส่วนใหญ่เขาก็ดักอยู่หน้าประตูและอาจจะไม่ได้เข้ามาแล้วนะครับดูทรงแล้วเขาจะไม่ไหวนะไอ้มะไอ้มะใจเย็นเพื่อนไอ้มะโคตรลุ้นเลยมะไม่ตีกูเลยวะเนี่ย ไอ้มะใจเย็นหนึ่งวะเออ ไอ้โคตรลุ้นนะอันนี้ก็เป็นไซตามะนะเสือที่หกทีมงานผมนะเพื่อนเพื่อนกันนะอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมอาจจะไปอยู่เขาแหละแต่ว่าจังหวะนี้ขอมาป่วนกวนปาทาเขาก่อนนะเออหลอนแล้วครับเออไซตามะคุณอย่าวิ่งตามผมแบบนี้สิครับนะครับ เออเดี๋ยวพิมพ์กวนปาทาก่อน <laughs> ไป แล้วก็ไอ้แบ็คอีกคนหนึ่งนะอย่านะใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะมาเก็บภาพครับผมยังไม่ได้ลงเสือกระทืบใครเลยครับโอ้ไอหมีมึงมาตอนไหนวะเนี่ยโอ้โห มึงมาตบผมได้ไงครับ นักข่าวนะครับนักข่าวนักข่าวไม่ไหวนี่เอากล้องฟาดนะครับอย่าให้นักข่าวโมโหนะครับ เก็บกล้องแล้วเอาเลนฟาดเลยนะบอกเอาเลนเก็บ เก็บกล้องเอาแต่เลนมาเนาะเลนปาดหน้าเลยนะครับใจเย็นนะ ผมนี่แม่งโคตรอย่างลุ้นเลยเข้าไปข้างในเว้ยเออแล้วแม่งโดนเพื่อนตีนกี่ตีนมาเอ้ยเข้ามาสวยอยู่นะหน้าประตูโล่งครับจังหวะนี้เก็บภาพได้อยู่ครับเก็บภาพได้อยู่ครับมาครับผมวาร์ปนะครับ มาผมวาร์ปนะครับมาผมวาร์ปนะ อ่ะจังหวะนี้ดูดูเขาไฟกันโอ้โห my god นะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหลูกหลงนะครับปืนเข้าหน้าข่าวครับ ใจเย็นวัยรุ่น อันนี้ก็น่าจะเป็นพรรคก้าวไกลเนาะที่เข้าอ่าเขาเข้ามาอ่าแคมป์อยู่ตรงนี้นะครับน่าจะเข้ามาประท้วงนะครับโอ้จังหวะนี้ใครวาร์ปมาวะ จังหวะนี้ใครมันวาร์ปมาวะเนี่ยไปเดี๋ยวไปเก็บภาพก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมารออยู่หน้าปราสาทกับพรรคก้าวไกลครับน่าจะมาประท้วงอะไรหรือเปล่านะครับสำหรับสัมพันธ์นี้เนาะ เฮ้ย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 จุด มึงวิ่งมาแบบเป้าหมายมึงชัดเจนมากเพื่อนมึงใจเย็นอยู่วะเป้าหมายมึงชัดเจนเกิน เออเป้าหมายมึงชัดเจนไปเพื่อนเอออะไรประมาณนั้น อ่ะเดี๋ยวเรารอมันอยู่หน้าอ่าปราสาทนะครับกับพรรคก้าวไกลก่อนนะฮะจังหวะนี้นะเดี๋ยวรอประท้วงนะเออเราจะมาประท้วงอะไรดีนะค่าน้ำค่าไฟหรือเปล่านะครับโอ้ไม่ใช่นะครับ <laughs> สมาพันธ์ก้าวไกลโอ้โหเจ้ามันชื่อโคตรได้เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราทีมกวนส้นตีนอ่าทีมงานก่อนนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะล่อล่อทีมงานนะ เออหน้าปราสาทเนี่ยเฮ้ยเข้ามาประท้วงอยู่ว่ะเออถ้าเก่าจริงก็ออกมาดินะฮะหลายตีนอยู่ข้างหน้าปราสาทเลยนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีช่องไหมมีช่องไหมเอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> ไอ้โคตรหลุนน่ะ เฮ้ยเอาดิมีช่องอยู่นะเว้ยออกไปหาพรรคนะเว้ยผมมาล่อตีนให้พรรคก้าวไกลนะเว้ยมาดีมาดีมาดีมามาดีเอ้ยเฮ้ยตัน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 มาดีมาดีเอาออกมาดิออกมาดิ โดนก้าวไกลกระทืบนะเว้ยเอ้ยแม่งอยู่โคตรเยอะตอนเนี้ยเออแต่ว่าไม่เข้าไปข้างในเว้ยน่าจะ เขาน่าจะหัวกิวไม่มาหรือเปล่านะครับหรือว่า พวกนักรบไม่มาหรือเปล่านะครับทำไมถึงไม่เข้าไปอาจจะเป็นแบบ อ่า damage กลางๆหรือเปล่านะครับอาจจะไม่ไหวกับ สมาพันธ์นักรบผู้กล้าเซิร์ฟสิบหกนะครับก็เลยอาจจะเข้าไปแล้วอาจจะไม่ได้อะไรเนาะ อ่าเดี๋ยวพิมพ์กวนประทาทีมงานก่อนนะครับนะครับโปรเจกต์เสี่ยงตีนะครับบอกเลยว่า โอ้ยหลุนระทึกจะจัดเลยนะครับเข้าไปแม่งโดนทีละสองตีนสามตีนนะครับบอกเลยว่าโอ้โห my god นะครับน่วมดิครับนักข่าวนะครับโคตรจะเพลียนะฮะ อ่าจังหวะนี้มีคนออกมานะครับออกมา fight กับก้าวไกลข้างนอกนะครับไอ้น่าจะรอดนะครับก้าวไกลเยอะนะกระทืบแหลกนะฮะบอกเลยว่าล่วงไปหนึ่งแล้วนะเออ จังหวะนี้ออกมาข้างนอกอาจจะโดนปราทานะครับ อ่าข้างนอกนี่บอกเลยว่าเยอะจัดจ้าดเลยนะครับเออ เดี๋ยวพิมพ์คุยกับทีมงานก่อนนะทุกคน <laughs> หน้าประตูนะครับประท้วงกันอยู่นะครับเอออยากตายก็ออกมาดีครับนะครับอ่าไป เดี๋ยวเราไปดูทีมงานนะครับว่าจะมีใครออกมารับหน้าประตูไหมนะครับ ออกมานี่น่าจะโดนปลาทานะครับเฮ้ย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 เก็บกล้องเก็บกล้องแล้วเอากล้องฟาดเฮ้ยมันมาเยอะว่ะมันมาเยอะว่ะไม่ไม่เพื่อนไม่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมรอมันมาเข้าห้าตัวเดียวแล้วผมจะตบมันนะล่อเข้ามุมล่อเข้ามุมล่อเข้ามุมมาดิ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  ผมแม่งเดินเข้ามุมเลยแกล้งแบบไม่สู้เฮ้ยมาสองว่ะมาสองว่ะมาสองว่ะถ้ามาเยอะกว่านี้ไม่ไหวนะเว้ยไม่ไหวนะถ้ามันมาเยอะกว่านี้ไม่ไหวทุกคนเฮ้ยมันจะล่อล่อไปหาพวกมันว่ะเฮ้ยไม่ไม่ไม่เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวเราจะรอตบไอ้พวกที่แบบ เข้าห้าแล้วแม่งมาไอ้ไล่เราจนมุมเฮ้ยเฮ้ยไอ้ม้าไอ้แบ็คมึงใจเย็นอยู่วะเออ เฮ้ย ผมก็จะรอกินลูกน้องสักคนสองคนนะ <laughs> เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอรอเข้ามุมเว้ยเดี๋ยวแกล้งแบบไม่สู้เราวิ่งเข้ามุมหนึ่งหนึ่งอะได้อยู่เออหนึ่งหนึ่งอะได้หนึ่งหนึ่งอะได้เว้ยแต่ถ้าแม่ง สามตัวนี้ไม่ไหวแล้วถ้าเป็นไนท์หนึ่งตัวนี้ก็ยากอยู่อะถ้าเป็นเมย์สองตัวผมไหวอยู่นะ เมย์สองตัวได้อยู่นะเฮ้ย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 มึงใจเย็นดิวะให้แม่งโคตรหนืดเดี๋ยวกูโดนอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเราวนเวียนอยู่หน้าประตูครับเผื่อจะออกได้นะ แต่เราวนเวียนเฮ้ยโดนโดนโดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นวัยรุ่นเนี่ยอย่าเกาะเหลืองหมดแล้วเออแม่งขำเฉย เดี๋ยวไอ้ม้าแม่งตีเอาตีเอาแม่งตีไม่พักเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะไอ้แบ็คอีกคนหนึ่งนะไอ้เดคโคเวอร์อ่ะเดี๋ยวใจเย็น เออแม่งตีไม่พักเลยเว้ย ยังไม่ได้ลงมาเลยครับเนาะผมวิ่งทัวร์ถ่ายกล้องนะครับโอ้โหบันทึกภาพสุดมันบันทึกภาพ โอ้โหการสู้รบนะครับดุเดือดนะครับมาทำโปรเจกต์นะครับบอกเลยว่าเสี่ยงตีนโคตรๆนะครับบอกเลยว่าโอ้ผมมาเก็บบรรยากาศนะครับไม่ได้มาสู้ใครนะครับบอกเลยว่าณตอนนั้นนะครับไม่ฟังนะครับเขาบอกเอ่อวัยรุ่นกำลังร้อนนะบอกเลยว่าโอ้โหทั้งมือทั้งเท้านะใส่ผมเต็มเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงจะเอาหรือวะมึงมาดิมึงสองตัวก็ได้หมดอ่ะมึงมาดิมึงมาดิถ้าพวกมากูถอยพวกมากูถอยมึงสองตัวกูได้ดิมาดิมาดิครับเฮ้ยเฮ้ยวงฟ้ามา <laughs> วงฟ้ามาวงฟ้ามาไปเลยครับไม่อยู่แล้วครับจังหวะนี้โอ้โหวงฟ้าสองวงแดงสองนะครับมึงไฟกันไปเถอะกูไปแล้วครับล็อกแรกล็อกแคกครับหลบแบบดิจิตอลดิจิตอลนะครับประตูยังว่างอยู่นะโอ้โหดูมันไฟกันดูมันไฟกันเดี๋ยวเรายังไม่ออกนะเรามาเก็บภาพก่อน ไปดูครับไปรอไปรอ <laughs> รอเก็บภาพก่อนเฮ้ยมึงอย่าหันมาทางนี้นะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิสู้เขาดิวะไอ้หมีเออมึงสู้เขาดิมึงสู้เขาดิเอออืออืออือแล้วมึงก็มาไฟหน้าประตูทางกูออกด้วยพระเจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนตันเฮ้ยเฮ้ยโดนว่ะเฮ้ยจังหวะนี้แม่งโดนเยอะแล้วเฮ้ยไอ้ไหนไอ้ไหนไอ้ไหนออกทันวะออกทันเว้ยเดี๋ยวเราต้องแม่งรอมันมาตรงนี้เว้ยคุณผู้ชมเดี๋ยวเราต้องรอรอให้มันเข้ามาหน้าประตูเว้ยเดี๋ยวเราล่อมาเฮ้ยจังหวะนี้แม่งหลอดเหลืองผมไม่มีครับแล้วก็หลอดเขียวเนี่ยมันปิ่มมากเลยเว้ยคุณผู้ชมเดี๋ยวเรารอครับรอครับรอจังหวะที่เขาออกมาก่อนนะเดี๋ยวรอก่อนครับเฮ้ยมีคนมาเดี๋ยวใจเย็นมา เดี๋ยวรอไอ้วงแดงนี่ทำไมมึงไม่เข้าไปวะกูว่ามึงเก่งอยู่นะเออมึงทำไมไม่พาสมาพันธ์เข้าไปวะเออเฮ้ยเข้ามาโล่งว่ะโล่งว่ะโล่งว่ะเดี๋ยวรอรอรอดูนะมีใครมาไหมมีใครมาไหม ไปดูไปดูกลางไฟให้ดูกลางปราสาทครับจังหวะนี้เฮ้ยมีหนึ่ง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 เดี๋ยวผมไปตบมันนะตรงมุมอะตรงมุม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 อะตรงมุมเฮ้ยเดี๋ยวเราลองไปดูก่อนเฮ้ยหน้าประตูปราสาทเดี๋ยวเราผมจะรอไอ้พวกเนี้ยเข้าไปล่อก่อนเว้ยไปล่อไปล่อพวกไอ้คนเก่งๆอ่ะเออเข้าไปไฟกันก่อนเดี๋ยวเราจะมาไฟกับไอ้ตัวอ่อนๆเว้ย <laughs> ผมจะมารอตบตัวอ่อนเว้ยเออบอกเลยว่าไอ้พวกอ่อนๆเนี่ยเป็นอะไรที่แบบโอ้โหหวานเจี๊ยบนะครับคุณผู้ชมเออไปไป เลือดปีบโอ้โหโอ้โหวับมาถูกที่ถูกเวลาถูกที่ผิดเวลาตรงนี้ถูกที่ผิดเวลาเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนบอกว่าล็อกแรกล็อกแรกตรงนี้ดิจิตอลมาแล้วดิจิตอลตรงมาเฮ้ยเฮ้ยวงฟ้ามาไอ้มะปะวะเฮ้ยเฮ้ยใครวะใครวะไอ้มะนี่วะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มะ อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟที่หกเหมือนกันนะครับอันนี้ก็น่าจะระดับ top top เหมือนกันนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูโดนตันกูโดนตันกูโดนตันไม่น่ารอดเออเฮือนักข่าวกล้องแตกแล้วกูโอ้ my god นะครับจังหวะนี้ไอ้ม้ามึงไม่ยั้งเลยอ่ะมึงใจเย็นดิวะนะทีมงานมึงอ่ะบอกหน่อยดิเออไอ้มาแบ็คแม่งจัดกูยับเลยอ่ะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกสักหนึ่งรอบกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับจังหวะนี้ผมรู้สึกว่ากล้องผมแตกหลายรอบแล้วจังหวะนี้เข้ามาถ่ายโปรเจกต์นี้รู้สึกไม่คุ้มมึงเป็นอะไรกับกูวะเนี่ยกูเป็นนักข่าวนะเว้ยกูไม่สู้นะโอ้โหมึงต่อยกูสามมาจังหวะนี้กูเก็บกล้องซัดหน้ามึงเลยมึงมาดิมึงมาดิบอกเลยว่าไอ้พวกอ่อนๆเนี่ยผมโคตรชอบนะเก็บกล้องแล้วสอยคางเก็บกล้องแล้วสอยคางนะครับฮุกนะครับฮุกหน้าหนึ่งทีอัปปะคัตนะครับตัดขากระทืบอกนะครับบอกเลยว่าจังหวะนี้ไอ้นี่น่วมนะ ไอ้นี่น่วมนะเออมึงห้าวเหรอมึงห้าวเหรอนักข่าวเอากล้องฟาดหัวโอ้โหบอกเลยว่าเรียบร้อยนะครับบอกเลยว่าคนอ่อนๆนี่ผมโคตรจะชอบเลยนะครับอ่าแล้วก็หลอกตุยลูกๆกิวเขาไปนะครับ <laughs> แล้วก็บอกไอ้ม้าไก่ไปว่าห้ามกระทืบเราบอกเลยเออแล้วเราก็หลอกกินลูกลูกกิวมันไปเออหลอกกินลูกกิวมันแต่ผมไม่รู้ว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูว่ามันอยู่สมาพันธ์เซิร์ฟไหนเว้ยไม่รู้ว่าเป็นเซิร์ฟห้าสิบหรือเปล่านะ เนี่ยน่าจะเป็นเซิร์ฟห้าสิบแหละดูทรงแล้วเออแต่ประมาณเนี้ย แต่ว่าสมาพันธ์เขาน่าจะมีวงใต้เท้ากันทุกคนแล้วแหละเออ ไปแม่โคตรอย่างลุ้นเข้าไปทีนี้เห็นวงแบบต้องวิ่ง ฉีกซ้ายฉีกขวาเฮ้ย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 มันมาถูกที่ถูกเวลาวะเนี่ย มาแม่งกลางวงไฟแม่งเหลือครึ่งหลอดเลยหลอดเหลืองอะ ไป เฮ้ยเฮ้ยไอ้ม้าไอ้ม้าไอ้ม้ามึงใจเย็นมึงใจเย็นก่อนเพื่อนเออ กูขี่ม้าอยู่เนี่ยกูอัดโอ้โหโอ้โหกูมาเก็บภาพกูมาเก็บภาพใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะ เย็นได้เย็นนะเพื่อนใจเย็นนะเออ เย็นได้เย็นครับนะ เห็นนี่แม่งไม่ยังเลยนะไอ้มะเออเดี๋ยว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 นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวรอดูก่อนเดี๋ยวรอดูก่อนนะอ่ะ เดี๋ยวพิมพ์กวนส้นตีนคนก่อนนะฮะเออ ไป ผมก็ไม่ได้มาแย่งอะไรนะครับผมมาเก็บภาพครับนะครับอย่าเพิ่งกระทืบผมครับนะครับ เออ ไอ้แบ็คโอ้โหแบตเหลือสิบว่ะพระเจ้า ไปโอ้โหมันมาไฟตรงผมอยู่ด้วยมึงมึงอยากให้กูมาเก็บภาพใช่ไหมมึงมึงต้องเข้ากล้องมึงต้องเข้ากล้องแล้วกล้องก็โดนนะครับแต่วันนี้กล้องล้าแล้วกูเลนล้าแล้วเนี่ยแล้วกูก็ยืนให้มึงตีแบบนี้มึงมามึงอยากตีมึงตีเลยมึงตีเลยมึงตีเลยกล้องล้าแล้วไอ้สัตว์กล้องล้าแล้วโอ้โหกล้องล้าบอกเลยว่าโอ้โหแม่งร่วง เป็นโปรเจกต์ที่โคตรจะเหนื่อยเลยครับจังหวะนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับศึกวอลกิลนะครับเจ้าบ้านได้แก่นะครับนักรบผู้กล้าเซิร์ฟสิบหกนั่นเองนะครับทีมเซตามะนะครับแล้วก็แบ็คโคเวอร์นะครับอย่างแบ็คโรดนะครับหัวกิลเนาะของเซิร์ฟสิบหกที่ผมอยู่เนาะก็ได้อ่า ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับศึกชิงบ้านเนาะเขาก็ ทำสำเร็จครับครองบ้านเรียบร้อยนะครับอ่า วันนี้ก็ไปเข้าไปเก็บบรรยากาศเก็บโปรเจกต์สุดเสี่ยงตีนะครับบอกเลยว่ากระทืบกล้องแตกมาหลายรอบแล้วนะครับบอกเลยว่าเจ็บจัดๆนะครับวันนี้มาคนเดียวสุดเหงานะครับเดี๋ยวรอบหน้าอาจจะได้ลงวอลกิลกันจริงๆจังๆนะครับผมอาจจะได้เข้าไป fight ให้ดูจริงๆจังๆเนาะจังหวะนี้ก็มาคนเดียวก็สมาพันธ์บอกว่าไม่พร้อมนะครับก็ เอ่อ ต้องเข้ามาเก็บภาพเก็บบรรยากาศเนาะเพื่อนๆขอมาครับอยากเห็นบรรยากาศวอลกิลนะครับก็เข้ามาจัดให้แล้วนะครับอันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็ขอมาหาเก็บมังกรมังกรเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับหลังวอลกิลเสร็จเนาะสำหรับคนไหนที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับยกเท้ามากด subscribe ผมสักครั้งนะครับจะเป็น อะไรที่แบบ โอ้โหรู้สึกดีมากๆนะครับยกเท้ามากระทืบไลค์แรงๆสักหนึ่งครั้งนะครับต้องขอขอบคุณจริงๆจากใจนะฮะคนไหนที่อยากสอบถามเรื่องต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็น status นะครับก็สามารถโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงมากูมึงก็ใส่ดิ คนไหนที่อยากถามนะครับก็สามารถไอ้คอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ แชทมาทางเฟซส่วนตัวก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นไลน์แอดก็ได้นะครับทางไหนก็ได้นะครับแอดมาอะไรเข้ามาคุยกันนะฮะ ผมตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับอาจจะช้าหน่อยนะครับเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยพิมพ์เข้ามากว่าร้อยคอมเมนต์นะครับ สิบคอมเมนต์ห้าสิบคอมเมนต์ต่อวันนะครับก็พยายามจะตอบให้ครบทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เก็บบรรยากาศดีๆมาให้รับชมได้นะเนาะคนเดี๋ยวรอบหน้าจะไปเก็บบรรยากาศอะไรอีกนะครับเดี๋ยวทำแนวไหนอีกเดี๋ยวผมจะอัปเดตเนาะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับลงคลิปทุกสี่ทุ่มนะครับทุกวันนะครับเป็นต้นไปเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ